สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิมค่ะ กับคุณครูบีนะคะ ครั้งที่แล้วเราช่วยกันทำแบบฝึกหัดกันไปถูกไหมคะลูกเรื่องเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากดิน คราวนี้ค่ะเราก็จะไปตะลุยกันแบบฝึกหัดกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราใกล้จะสอบแล้วเนาะเราก็จะเริ่มเคลียร์แบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาว่า เราเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาลักษณะทางกายภาพของดินเนี่ยมากน้อยเพียงใด และเมื่อเราเข้าใจในเนื้อหาแล้วเนี่ย เราสามารถนำความรู้ เรื่องดินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง อ่ะเสร็จแล้วเด็กๆหยิบเล่มสีชมพูขึ้นมาเลยลูก เปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วจะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากดินเห็นไหมคะลูก โดยเขาจะให้การใช้ประโยชน์จากดินเนี่ยมาทั้งหมดสามชนิด อ่ะไปดูกันเลยอันแรก ดินชนิดแรกคือดินเหนียวเห็นไหมคะ เขาบอกว่าลักษณะทางกายภาพของดินเหนียว ซึ่งเราก็จะรู้กันแล้วนะว่า เนื้อดินละเอียดเม็ดดินมีขนาดเล็กมาก การจับตัวกันแน่นอุ้มน้ำได้ดี การนำดินเหนียวไปใช้ประโยชน์จำได้ไหมที่เราเคยช่วยกันสรุปแล้วก็แสดงความคิดเห็นไปว่า เราสามารถนำดินเหนียวเนี่ยไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้าง อ่าวันนี้ดูซิมาช่วยกันทบทวนอีกหนึ่งครั้ง การนำดินเหนียวไปใช้ประโยชน์ อันแรกก็คือ ได้ยินเสียงกระซิบมานำมาปั้นอ่า นำมาปั้น เป็นภาชนะ ต่างๆ เช่น หม้อ ชาม อ่ากะละมังได้ไหม สมัยก่อนนะเขาจะใช้เครื่องปั้นดินเหนียวเยอะ ต่อไปนอกจากเอามาปั้น เรายังสามารถนำไปปลูกพืชได้ใช่ไหมคะลูก พืชที่ใช้ดินเหนียวในการปลูกก็จะเป็นพืชที่ชอบน้ำมาก อ่าเขียนลงไปเลย และใช้ปลูกพืช ที่ชอบน้ำมาก เช่น ข้าว บัว อ่ะอะไรพวกนี้ เป็นการนำดินเหนียวไปใช้ประโยชน์ ต่อไปข้อที่สองเขาบอกว่า ดินประเภทที่สองคือดินร่วนเห็นไหมลูกดินร่วนลักษณะทางกายภาพเป็นยังไงบ้างเนื้อดินโป่งและละเอียดกว่าดินทรายเพราะว่าครูเคยบอกแล้วว่าดินร่วนเนี่ยมันเกิดจากการนำดินโคลนแล้วก็ทรายมาผสมกันทำให้เนื้อมันเนี่ยมีความละเอียดปานกลาง เม็ดดินมีขนาดใหญ่กว่าดินเหนียวขึ้นมาหน่อยอุ้มน้ำได้พอควร การนำไปใช้ประโยชน์ดินร่วนเรานำไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนคะลูก ส่วนใหญ่ดินร่วนเป็นดินที่มีซากพืชซากสัตว์เยอะถูกไหมคะเราก็จะนำดินร่วนไปใช้ประโยชน์คือใช้ในการปลูกพืชผักผลไม้ทั่วไปเพราะว่าพืชผักผลไม้ทั่วไปพวกนี้ต้องการแร่ธาตุมาก เวลานำไปปลูกในดินร่วนเนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตออกดอกออกผลได้อย่างรวดเร็ว อ่าเขียนลงไปเลยนำไปปลูก พืช ผัก ผลไม้ทั่วไป เช่นอะไรบ้าง ดูสิ แถวบ้านเลยกินบ่อยๆมะม่วง มีรสเปรี้ยวๆมะนาว กินแล้วแข็งแรงคะน้าอ่า พวกนี้เป็นพวกพืชผักผลไม้ทั่วไปถามว่ามีมากกว่านี้ใช่ได้ไหมได้นะคะ ลำไย มะกรูดผักชี ผักบุ้งต้นหอม จำปีจำปาไม้ยืนต้นพวกนี้ก็ใช้ดินร่วนในการปลูกได้เพราะว่ายิ่งได้รับแร่ธาตุมากเนี่ยจะทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยเติบโตได้ดีมาก ออกดอกออกผลเร็วรากเดินดี เห็นไหมคะที่คุณครูเขียนเห็นเนาะ เพราะว่าที่ไม่ใช้ปากกาหมึกสีดำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซึมไปด้านหลังแล้วเดี๋ยวพอเราไปเปิดแบบฝึกหัดด้านหลังเนี่ยมันจะทำให้เขียนแล้วอ่านยากเพราะว่ามันจะซึมผ่านไปเลอะเทอะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นมาใช้ปากกาแห้งดีกว่า มันจะได้ไม่ซึมไปด้านหลัง เสร็จไหมคะลูกดินร่วน ต่อไป ดินประเภทที่สามก็คือดินทราย ดินทรายลักษณะทางกายภาพเป็นยังไงคะ ดินทรายเขาบอกว่าเนื้อดินหยาบเม็ดดินมีขนาดใหญ่และไม่จับตัวกันเป็นก้อน อุ้มน้ำได้ไม่ดีหรือไม่อุ้มน้ำเลย สังเกตตอนที่เราทดลองในห้องเรียนกันไปจำได้ไหมลูก ตอนที่ครูเทน้ำผ่านดินทรายเนี่ยน้ำมันจะไหลผ่านได้เร็วมาก เนื่องจากเม็ดมันมีขนาดใหญ่ทำให้ช่องว่างระหว่างเม็ดดินเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ตามไปด้วย น้ำเลยเลยไหลผ่านได้ง่ายมาก การนำดินทรายไปใช้ประโยชน์ทำอะไรได้บ้างคะดินทราย ปลูกพืชได้ไหม ได้ค่ะ <coughs> แต่ต้องเป็นพืชที่ชอบน้ำน้อยๆ เพราะว่าดินทรายเนี่ยมันเก็บน้ำไม่ได้ถูกไหมอ่า เขียนลงไปเลย ปลูกพืช ที่ชอบน้ำน้อย เช่น พืชอะไรบ้างที่ชอบน้ำน้อยกระบองเพชร อะไรอีก อ้อย มันสำปะหลัง อ่ะ พวกเนี้ยจะเป็นพืชที่ชอบน้ำน้อย เราจึงนิยมปลูกในดินทราย และนอกจากนั้น เอาไปปลูกพืชแล้วสามารถทำอะไรได้อีกคะเด็กๆ ก็จะสามารถนำไปเป็นส่วนประกอบในการก่อสร้างถูกไหม เอาไปเป็นส่วนผสมของปูนซีเมนต์ทำให้เกิดการยึดเกาะได้แข็งแรงนำไปสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆได้ และนำไปใช้ในการก่อสร้าง อันนี้เป็นดินสามชนิดที่เรานำไปใช้ประโยชน์ออกข้อสอบด้วยนะคะ ตั้งใจฟังอธิบายดีแล้วก็คิดตามเนาะเราจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ทันไหมคะลูก ถ้าตรงไหนไม่ทัน เวลาดูคลิปวิดีโอเราสามารถสต็อปหยุดได้นะ แล้วเราก็เขียนตามให้เรียบร้อยก่อน ค่อยให้วิดีโอมันเล่นต่อไป เราจะได้ฟังแล้วก็มีความเข้าใจด้วย เพราะบางคนเนี่ย เวลาตั้งใจเขียนเนี่ยอาจจะฟังครูไม่ถนัดถูกไหมคะ เราก็เขียนให้เสร็จก่อน เราค่อยเขียนอ่าเราค่อยปล่อยให้วิดีโอมันเล่นต่อไปก็ได้ ต่อไปเรียบร้อยแล้วหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อไปเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอ่าหน้านี้ เห็นไหมว่าพอใช้หมึกซึมเขียนปุ๊บเนี่ยมันซึมมาทำให้เราเนี่ยมองไม่ค่อยชัดเจนนะ แต่เดี๋ยวครูเอาหมึกดำมาเขียนทับไปเลยดีกว่าเพราะว่าหน้าด้านหลังมันมันซึมไปไม่เป็นไรแหละจะได้เห็นชัดๆด้วย เปิดรอไว้เลยลูก อ่ะพอไหม หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ให้ชนิดดินมาและให้เราลักษณะอธิบายลักษณะทางกายภาพแล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์ เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้เราต้องอธิบายเอง เวลาอธิบาย เราต้องอธิบายลักษณะของดินช่องนี้ให้สัมพันธ์กับการนำไปใช้ประโยชน์ พอได้ไหมนึกออกไหม อ่ะยกตัวอย่างอันที่หนึ่งดินเหนียวเราจะอธิบายลักษณะของดินเหนียวอย่างไรให้เอาลักษณะตัวนี้เพื่อนำไปใช้ในการเชื่อมโยง ข้อที่หนึ่งดินเหนียวลักษณะทางกายภาพคือจับตัวกันได้ดีอ่าอันแรก จับตัวกันได้ดี ฉะนั้นนำไปใช้ประโยชน์ก็คือสามารถนำไปปั้น เพราะว่าการปั้นคือการจับตัวถูกไหม นำไปปั้นภาชนะต่างๆ ลักษณะทางกายภาพต้องสอดคล้องกับการนำไปใช้ประโยชน์นะคะอันนี้ ข้อสองดินทราย ลักษณะของดินทรายที่จะนำไปใช้ เชื่อมโยงกับการนำไปใช้ประโยชน์ คือ อุ้มน้ำได้ไม่ดี เพราะว่าดินทรายเนี่ยเป็นดินที่มีเม็ดขนาดใหญ่ถูกไหมลูก เวลาอุ้มน้ำได้ไม่ดีเนี่ยพืชที่ใช้ปลูกก็ต้องเป็นพืชที่ชอบน้ำน้อย ปลูกพืชที่ชอบน้ำน้อย ต่อไปอันสุดท้ายดินร่วน บอกลักษณะที่มันเชื่อมโยงกับการนำไปใช้ประโยชน์ ดินร่วนส่วนใหญ่เราจะไปปลูกพืชทั่วไปถูกไหมคะ เพราะว่าดินร่วนเนี่ยมันมีเนื้อดินขนาดปานกลาง ฉะนั้นลักษณะเด่นๆที่เราไปปลูกพืชทั่วไปก็คือมีอะไรมากทำให้พืชเจริญเติบโตดี มีซากพืชซากสัตว์หรือว่ามีฮิวมัสมากนั่นเอง จะทำให้พืชเจริญเติบโตดี ได้ไหมคะลูก
ผมจะมาเล่าเรื่องตอนที่
วันนี้แบบฝึกหัดมีสองหน้านะคะ ไม่มีการบ้านเหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วตรวจความละเอียดให้เรียบร้อยนะคะลูก แล้วก็เก็บมาเอาไว้ส่งครูวันเปิดเทอมที่เรามาโรงเรียนกันนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ